เอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้นะครับฝนก็มาน้ำก็มาครับทำให้เด็กชายวัยหกไอ้วัยแปดขวบเนี่ยลงไปเล่นน้ำฝายนะครับกับเพื่อนๆเนี่ยก่อนที่จะพลัดตกลงไปชาวบ้านเนี่ยช่วยกันค้นหาพบแล้วนะครับว่าไปติดอยู่ที่กองผักตบนะครับได้นำตัวขึ้นมาได้นะครับแล้วก็นำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลตอนนี้อาการสาหัสครับไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่กู้ชีพของอบตนะครับหลักเขตนะครับพร้อมด้วยอาสากู้ภัยสว่างจันยาทำบุรีรัมย์นะครับได้เข้าทำการตรวจสอบเหตุที่ว่ามีเด็กเนี่ยตกจมน้ำฝายน้ำล้นนะครับในบ้านเอกมัยนะครับตำบลนะครับกะสวยนะครับจะจิกนะครับอำเภอเมืองบุรีรัมย์หลังจากที่ได้รับแจ้งครับชาวบ้านเนี่ยได้ได้บอกว่าอย่างนี้ครับว่ามีเด็กเนี่ยจมน้ำนะครับเมื่อไปถึงเนี่ยก็เห็นว่ามีชาวบ้านเนี่ยได้นำร่างของน้องลีโอนะครับเด็กชายวัยแปดขวบเนี่ยซึ่งเป็นนักเรียนชั้นป สองนะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลนะครับสวายจิกนะครับซึ่งชาวบ้านเนี่ยได้นำตัวขึ้นมาจากน้ำก่อนหน้านี้แล้วนะครับท่ามกลางเสียงกรีดร้องด้วยความเสียใจของญาติๆนะครับจากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าเด็กเนี่ยไม่มีสติริมฝีปากเนี่ยเริ่มเขียวช้ำนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการช่วยปั๊มหัวใจด้วยการ ซี พี อาร์ เบื้องต้นก่อนที่จะมีการประสานรถโรงพยาบาลจากโรงพยาบาลบุรีรัมย์เนี่ยให้นำตัวเนี่ยไปทำการรักษาต่ออย่างเร่งด่วนนะครับจากการสอบถามนะครับเขาเรียกว่านายพันยศนะครับอายุ สี่สิบห้า ปี ซึ่งเป็นชาวบ้านที่เข้าทำการช่วยเหลือได้เล่าว่าอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้านี้นะครับก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยได้เห็นเด็กเนี่ยหลายคนเนี่ยลงไปเล่นน้ำบริเวณฝายน้ำล้นดังกล่าวนะครับจากนั้นตนก็จึงได้ตะโกนบอกให้ทุกคนเนี่ยมาพากันกลับบ้านเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเริ่มขึ้นสูงนะครับซึ่งตนเองก็ได้กลับบ้านไปเนี่ยไม่ถึง สามสิบ นาทีก็มีชาวบ้านเนี่ยมาเรียกบอกว่ามีเด็กเนี่ยจมน้ำนะครับจึงได้รีบเข้ามาช่วยพร้อมกับคนในหมู่บ้านอีกจำนวนทั้งหมดสามคนแม่ก็ต่างคนก็ช่วยกันงมหานะครับน้องลีโอนะครับจนกระทั่งพบว่าไปติดอยู่ที่กองผักตบชวาจึงได้แม่ตอนนั้นน่ะน้ำมันก็เชี่ยวด้วยนะครับจึงได้ช่วยกันนำร่างน้องเนี่ยขึ้นมาจากฝั่งนะครับเบื้องต้นก็พบว่าเด็กเนี่ยไม่มีสติแล้วแล้วก็บริเวณริมฝีปากเนี่ยมีเขาเรียกว่าเขียวช้ำนะครับจึงได้มีการประสานกับหน่วยกู้ชีพให้ทำการช่วยเหลือและก็เอาแหม่อาการของน้องเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียวเพราะว่าอยู่ในน้ำเนี่ยไม่น้อยกว่า ยี่สิบ นาทีนั่นเองครับก็ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
ในน้ำเลย ลงไปก็ไป ไปโกยไอ้ผักตกออก ก็คิดว่ามันน่าจะติดอยู่แถวนั่นแหละ
ช่วยกันกี่คน
สามคน
ใช้เวลาประมาณกี่ทีถึงเจอ
ใช้เวลาประมาณไม่ถึงห้านาทีครับ
อืมเจอเด็ก
ว่าผมไปไม่เจอผมไปผมลงไปก่อนผมโกยไม่เจอไอ้เทพแล้วก็น้องชายมันอีกคนหนึ่งลงไปไอ้ไปไอ้คนลงไปหลังอ่ะไปเจอ
อืมเจอเด็กติดอยู่ที่ไหนอ่ะ
ไปเจอ มันบอกว่ามันเขี่ยเขี่ยเอาไอ้ผักตกออกปุ๊บมันเหมือนแบบมันหลุดมาแล้วมันไหลมาโดนตัว
อ๋อ อ๋อ
มันไหลมาแล้วมันก็ยกขึ้นมา
อืม
แค่นั้นแหละครับแล้วก็เอาขึ้นฝั่ง
จังหวะนั้นที่เอาขึ้นฝั่งคือเด็กมีสติไหมหรือ
เด็กมันมันนิ่มไปหมดแล้วปากมันเริ่มเขียวแล้วครับผมก็
อ๋อ
ก็ปั๊มเอาน้ำออกมา
อืมพอแต่ปั๊มหัวใจน้ำพวกอะไรก็
น้ำออกมาจาก
ไหลออกมา
อืม
ปอดเยอะมาก
อืม
ก็ นั่นแหละ
ยังยังยังตกใจไม่หายไหม
ผม สั่นตอนลงไปน้ำก็สั่นหมดเลยมันเด็กเด็กบ้านติดกันตรงนี้เนาะก็มันเล่นกับลูกเราทุกวันอย่างนี้นะ
เออ
เลย
แต่ไม่รู้ตอนนี้อาการหนักอยู่ไม่รู้จะเป็นยังไงไม่รู้
แต่ ครับแต่ มันก็หนักเลยครับ
อืม
มันมัน
อืม
มันน่าจะเป็นยี่สิบนาทีแล้วมั้งครับก่อนที่ผมจะไปเจอนะ
อืม คือคือเด็กเข้าไปเล่นน้ำก่อนพาชวนกันไปเล่นน้ำเลยไง
เพราะว่าตอนประมาณ มันตอนประมาณสัก สามโมง ผมกลับมาจากสวนผมก็ขับรถผ่านรถนั่นแหละขับรถยนต์มาก็เจอมันเล่นน้ำอยู่ก็ยังไล่มันอยู่ว่าให้มันกลับบ้านไล่มันแล้วผมก็กลับมา
อ่า อืม อืม
กลับมาแล้วผมก็มาอาบน้ำอาบท่าผมก็ออกมานอกบ้านก็มีคนมาตามว่ามันจมแล้วก็ไป ก็ไปเลย
อืม
จากที่เจอมันตรงนั้นก็มาถึงบ้านก็ประมาณสามสิบนาที
อืม
ก็ไปก็
อันนี้ยังดีว่าเราเรายังหาเด็กเจอ
ครับ
อืม
ยังดีที่มันไม่ไม่ไม่ ถ้ามันหลุดออกจากไอ้ผักตรงนี้ไปมันจะลอดไปใต้ไอ้ไอ้ผักตุก ที่มันยาวไปนู่นอีกมันคงจะลำบาก
แล้วกระแสน้ำนี่แรงมากเลยเนาะ
น้ำเมื่อเช้ามันยังไม่แรงขนาดนี้นะครับ
อืม
น้ำมัน มันมันค่อยขึ้น
คือน้ำมันหลากมาเหมือนยังไง
เขาน่าจะปล่อยมาจากจากที่อ่าง
อืม
เขาน่าจะปล่อยมาแล้วมันก็เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันตอนเช้ามันอาจตอนมันไปเล่นมันอาจจะไม่ค่อยแรง ตอนนี้มันก็มันแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นอย่างเงี้ยเด็กมันไม่รู้มันก็
โอเคครับผม น้ำนะครับ บริเวณนี้นะครับเนาะมัน ไหลแรงมากเลยนะครับผม
อืม
ขอเตือนนะครับน้องๆลูกๆหลานๆนะครับผมอย่ามาเล่นน้ำนะครับ
อืม
มันอันตรายมากครับผม
อืม
ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
อยากให้ผู้ปกครองช่วยระมัดระวังยังไงฮะ
อ่าก็คือช่วย ดูแล
อืม
ลูกหลานด้วยอะไรด้วยนะครับ
อืมทางผู้นำเราก็จะสอดส่อง
อย่าให้มาครับผม
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องลีโอนะครับต้องบอกว่าอาการเนี่ยให้ดีขึ้นนะครับนี่กับเหตุการณ์นี้นะครับ